ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวตัวไวท์อาชานะครับถามว่าทำไมถึงมารีวิวซ้ำนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปเป็นเหมือนกับการสอนดันคะแนนนะครับผมก็ คือหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยไอพวกที่เล่นได้10 ล้านอย่างเงี้ยเขาเล่นกันยังไงนะครับผมก็ วันนี้จะลองเอาไวท์อาชามาจัดเส้นสายล้มนะครับสายล้มที่แบบว่าจบไวนะครับจบไวให้ดูนะครับโดย เบื้องต้นที่ผมใส่นะครับผมจะใส่เป็นหมวกป้องกันนะครับอันนี้เอาไว้กันสายล้มนะครับกันแบบว่าลบติดลบคะแนนเยอะๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับอันนี้ก็เป็นของคู่กันนะครับสำหรับสายล้มนะครับ อีกอันนึงนะครับใส่เป็นเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับถามว่าใส่ตัวนี้ทำไมนะครับคือเอามาคอมโบกับตัวอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศออกนะครับเราก็จะมีโอกาส ดูดนะครับดูดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็คือดูดเอาโล่นะครับเอาโล่ของฝ่ายตรงข้ามออกนะครับโดย ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามใส่หมวกพวกหมวกกำแพงเหล็กนะครับหรือว่าเป็น skill ป้องกันนะครับก็จะ ตัดไปได้1ครั้งนะครับโดยสำหรับตัวไวท์อาชาเนี่ยเวลาเราตกไปยังเมืองของตัวเองนะครับเมื่อ มีอยู่ในนี้ไหม เมื่อตกไปยังพื้นที่ ตกไปยังพื้นที่ของเรานะครับผมตกไปยังพื้นที่ที่เป็นอาคารทั้งหมดก็คือโยนกลจักรใส่ฝ่ายตรงข้ามก็คืออันนี้ทำการทำลายโล่ไปก่อน1ชั้นนะครับแล้วก็ดูดนะครับดูดทำลายอีก1ชั้นนะครับ warp ไปยังเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็บังคับย้ายมาเมืองของเรานะครับอันนั้นก็ทำลายโล่อีก1ครั้งนะ ก็คือเอาง่ายๆทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มไวที่สุดนะครับผมโดยเซต ที่ผมใส่เซตแรกนะครับอันนี้จะเป็นเซตแรกนะครับที่จะมาใส่ให้ดูกันนะครับส่วนอีกอันนึงก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นะครับอันนี้ก็คือเอาเป็นค่าผ่านทางแพงขึ้น 180% นะครับแล้วก็เอาไว้กัน สายทาสีนะครับหรือว่าสาย จี้รอบทั้งหมดนะครับเอามาฆ่าเลยนะ จี้เน้นฆ่านะครับก็จะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม เอาละเจอกับพระสุทนนะครับผมโดยเราได้เปิดก่อนใช่ไหม ได้เปิดก่อนโอ้โหเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีโล่นะฮะแต่ว่าไม่มี skill ป้องกันนะครับเห็นไหมอันนี้ฆ่าง่ายนะครับมา ฮึบ เราก็เลือกเอฟเฟกต์ผลกระทบไปเลยครับผม ฮึบ เอาขอ landmark ก่อน1 step นะฮะ คือทำยังไงก็ได้นะครับพยายามให้เมืองเราแพงที่สุดไว้ก่อนนะฮะ ฮึบ ค่าผ่านทางไม่คูณครับ เอาเลยฮะ คือเราจะดูดไม่เข้าก็จริงนะครับ แต่ว่า skill ของไวท์อาชาเนี่ยก็ยังมี skill บังคับย้ายอยู่ เพราะฉะนั้นหายห่วงครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอย่างที่บอกครับไม่มี skill ป้องกันเลยนะครับ ก็มีโกเลมโล่นะครับ ซึ่งเราใส่ตัวไพ่ทาโร่ดาร์กแบลมานะครับ ตัวนี้ก็คือ 55% นะครับ ได้รับเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ ก็คือจะไปกำจัด skill รอบทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะลองดูว่าจะได้ไหมนะ เอาเลยฮะ โอ้โห นี่เล่นดักหน้าผมเลยนะ เอาเลยครับผม โอ้โห ดูดผมก่อนเลยนะ เอาละเล็ง2ฮึบ ไปยังพื้นที่ในแถวเลยครับ นี่ฮะ คือไม่เน้นดูดนะครับ ดูดเจาะโล่เนี่ยมันไม่เข้านะฮะ แต่เราเน้นย้ายไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามปั๊บ ย้ายกลับมาครับผม เต็มๆครับผม นั่นไงโกเลมโล่หาย เรียบร้อยครับ 53M โดยแบบไม่ถึงนาทีใช่ไหมนาทีกว่าๆใช่ไหม ก็ 27,000 นะครับผม 27,000 ภายในเวลาไม่แบบประมาณ 2 นาทีอ่ะ มันไวไหม คือพวกสายดันคะแนนนะครับ เขาจะเน้นล้มกันนะครับ ถ้าถามว่าถ้าเจอสายวิกแล้วทำไง ปล่อยให้เขาวิกไปเลยนะครับ เราไม่ต้องแคร์นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสายวิกอ่ะ มันทำเราติดลบได้เต็มที่ก็ 4-5 พันนะครับ เราเอาเวลาไปแบบไปฆ่าดีกว่าไหม มันเสียเวลานะครับ ถ้าจะไปแบบเสียดายกับสายวิกแบบเฮ้ยเดินไม่ได้เดินไม่เป็นไรครับผม เราสายล้มนะครับ สายล้มกับสายวิกมันคนละสายกันเว้ย ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใส่มาแก้ทางนะครับ ถ้าเกิดเราใส่มาแก้ทางกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดอีกเซตหนึ่งให้ดูนะครับ แต่ว่าเซตเนี่ย ผมเอาไว้แบบว่าเอาไว้เป็นสายวิกโดยเฉพาะเอาไว้เป็นสายล้มนี่เอาไว้เป็นสายล้มโดยเฉพาะนะครับ คือเน้นค่าไวนะฮะ อ่ะ นี่ฝ่ายตรงข้าม มีรองเท้า ไม่เป็นไร เอาเลยฮะ เต็มที่เลย แต่ตัวนี้นะครับ เจ้าหญิงมาโยเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็คือไม่มี skill ป้องกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกบังคับย้ายได้นะฮะ ฮึบ เน้นเอาเมืองที่แพงที่สุดนะฮะ ฮึบ ขอให้ติดอ่ะ เนี่ยแค่แลนด์มาร์คเดียวก็เกินพอแล้ว ฮึบ แต่เจ้าหญิงมาโยมียกเว้นใช่ไหม แหม่เฮ้ย โอ้โห เขารีได้ยกเว้นค่าผ่านทาง1ครั้งว่ะเฮ้ย โอ้โห แจ่มว่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะจบวิกนะครับ เราปล่อยไปเลยนะครับ เราอย่าไปซีเรียสนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลาเรานะครับผมแบบว่าเอ้ย เวลานาที2นาทีนะครับ เราปล่อยให้เขาวิกไปเลย นั่นทอย4นะครับถ้าเกิดว่า skill ย้ายออกก็ โอ้ไม่ออกนะฮะถ้าไม่ออกก็บอกเลยว่างานงอกแน่นอน ฮึบ เคลื่อนที่ไปในแถวนี่ไง ฮึบ ใช้ไปเลยครับ อันนี้ผมไม่สร้างแลนด์มาร์กนะครับเพราะเดี๋ยวดูดฝ่ายตรงข้ามเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาใจเสาะเดี๋ยวเขาหายนะฮะ เอาอันนี้สร้างไปเลยนะครับมานี่เลย นี่ไงโดนไหมฮะเต็มเต็มครับผม จะไปเหลืออะไรล่ะครับ เรียบร้อย คือเราเน้นเข้าเมืองแพงไว้ก่อนนะครับเห็นไหม 30,000 แป๊บแป๊บเดียวเองอะคือเล่นแบบ4นาทีอะเล่นได้2เกมนะครับผมเราอย่าไปเสียเวลากับสาย weak นะครับถ้าเจอสาย weak ให้เขา weak ไปเลยนะครับผม คืออย่างที่บอกครับถ้าเจอสาย weak นะฮะให้เขาจบ weak ไปเลยนะฮะ นี่ไง เจอ นาโอมินะครับโอ้เจอนาโอมิถ้าเจอยิ่งถ้าเป็นเจอสายล้มด้วยกันนะครับผมเจอสายล้มด้วยกันเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าโดนครั้งแรกแล้วเราคิดว่าเราสู้ไม่ได้นะครับให้เราถอยเลยนะฮะอย่าไปสู้นะเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับคือ เน้นความไวนะครับผมต่อให้เราล้มเนี่ยเราก็ล้มแบบไม่แรงไงถ้าเกิดเราโดนก่อนนะครับเราปล่อยเลยนะเราปล่อยจอยอะครับ เอานี่นาโอมิเขามาโดนเขาเล่นผมก่อนแล้ว อันนี้ผมน่าจะโดนก่อนนะฮะ เราปล่อยถ้าเกิดเราโดนก่อนเราปล่อยเลยนะเราอย่าไปซีเรียสนะฮะเฮ้ยเราต้องไปสู้เราต้องอะไรไม่ต้องนะครับถ้าเราโดนก่อนรอบโดนแบบว่าเข้ารอบแรกเลยอะครับเราปล่อยเลยนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยเรายิ่งอยู่นานเราจะยิ่งติดลบนะครับเราเอาเวลาไปเล่นเริ่มตามใหม่ดีกว่าผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะฮะ ปล่อยเลยครับปล่อยให้เขาสร้างไปเลยนะเพราะว่าเขาดูดผมอีกรอบนึงเนี่ยก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ โอ้โหน้องไดโน ก็อดซิลล่าน้อยแหม่ดูดเข้าซะด้วย อือหือ น่าจะโดนแล้วแหละอ่ะป้องกันออกนะฮะ ฮึบ ไปในแถวปึ๊บ โอ้โห skill ไม่ออกครับผม รู้สึกวาเลนไทน์นาโอมิ skill buff จะเป็นป้องกันใช่ไหม อ๋อ buff เป็นหมวกป้องไอตัว skill มันเป็นหมวกป้องกันอยู่แล้วนะฮะ เอาโดนก่อนอย่างนี้ โอ้โหช็อกสิครับ ไปหมดแล้วครับ skill รอบนะฮะ skill รอบของนาโอมิไปหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นครับผม เชือดนิ่มๆเลยนะ ฮึบ ฮึบ นี่ไง โดนไปดิ โอ้โห คือแต่ถ้าเราเจอแบบว่าสายล้มที่แบบว่าล้มไวอย่างเป็นพวกชาละวันนะครับผมหรือว่า ตัวอื่นนะครับผม ถ้าเกิด หรือเป็นพวกนาเดียเนี่ยให้เรารีบล้มไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องสู้นะฮะยิ่งสู้อาจจะยิ่งเจ็บเองนะครับอาจจะยิ่งแบบว่าเจ็บหนักแบบ 70,000 อะไรเงี้ยมันเสียเวลานะครับให้เราไปหาผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจริงๆเนี่ยเราจะเลือกใส่เป็นตัวแกนแม่เหล็กกักขังก็ได้นะครับแกนแม่เหล็กกักขังก็ได้แต่ที่ผมเลือกใส่เป็น สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยคือเวลาเราดูดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วดูดมาเข้าปั๊บนะครับ ฝ่ายตรงข้ามต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อน1ครั้งใช่ไหมแล้วพอเราเด้งกลับเมืองของตัวเองนะครับเด้งกลับตัวฝ่ายตรงข้ามก็คือบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามมาตกยังเมืองของเราอีก1รอบนะครับผม ส่วนเซตที่2นะครับเซตที่2ที่ผมส่วนมากผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นเป็นกับถุงมือไททัน เล่นไปกับถุงมือไททันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราทำฝ่ายตรงข้ามนะครับผมให้มาตกยังแลนด์มาร์คของเราแล้วปั๊บนะครับผมเราก็สร้างหลุมดำทับฝ่ายตรงข้ามเรื่อยๆนะครับผมจะโหดแค่ไหนก็เดี๋ยวไปชมกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม เอาละนี่ไงถ้าเราเจอกับพวกชาละวันนะครับผมอย่างที่บอกครับ ล้มได้รีบล้มนะอย่าไปสู้นะครับเพราะว่าชาละวันเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่า มันเป็นสายล้มอีกตัวหนึ่งคือตัวเนี้ยผมก็อยากทำเหมือนกันนะครับคือมันเน้นจบ คือมันเน้นแบบว่าเอามาดันคะแนนได้นะฮะตัวนี้นี่ชาละวันนี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างโหดเลยนะเป็นตัวละครที่โหดตัวหนึ่งนะครับผมเอา มาเจออย่างนี้ก็งานงอกนี่ฮะ ฮึบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแลนด์มาร์กก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าเสียเปรียบนะฮะ ฮึบ ปึ๊บนี่ไง ฮึบ ฮึบ เอาละ มานี่เลย ไม่มาไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับ เอาละผมไม่ย้ายนะฮะ ตอนนี้ก็คือเห็นไหมหมวกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่ไงชาละวันเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่น่ากลัวนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาดูดเราเข้าก่อนเนี่ยอย่างที่บอกครับอย่าไปสู้นะฮะ เพราะว่าชาละวันเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บนะ <laughs> ยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บเลยชาละวันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเขาได้ก่อนนะครับขอแค่เป็นแลนด์มาร์คเมืองแรกด้วยอ่ะ ผมขอแค่เป็นแลนด์มาร์คเมืองแรกด้วยอ่ะ ฮึบ ฮึบ ย้ายไหม ผมยังไม่ค่อยอยากย้ายว่ะ เพราะเมืองมันยังแพงไม่พอแต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดว่ารีบจบได้ก็จบไปก่อนเลยนะเอา นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม step นี้เนี่ยแม่งอย่างโหดเลยนะก็คือ warp กลับมาแล้วก็ขังฟองสบู่อีกหนึ่งรอบนะฮะ ไม่ย้ายนะครับผมจะยังไม่ย้ายผมเน้นขอค่าผ่านทางคูณให้มันเยอะๆก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค นี่แหละ หลงไหลก็ได้นะครับจริงๆก็คือ พอมาตกปั๊บเขาก็ตายเลย เอา เขาไม่ตายไว้เนี่ย มันจะถึกอะไรขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรครับยังไงเขาก็น่า จะรอดยากแล้วนะฮะน่าจะรอดยากแล้วแหละ เอาเลยฮะก็มาดิครับ คือบอกแล้วยิ่งยื้อยิ่งเจ็บหนักนะครับถ้าแบบว่าเจอสายล้มด้วยกันนะครับ ยิ่งยื้อยิ่งเจ็บอ่ะ ฮึบ เพราะว่า เมืองมันจะคูณค่าผ่านทางไปเรื่อยๆเห็นไหม ฮึบ เมืองเดียวนะครับผมนี่เมืองแรกด้วยนะ
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
เรียบร้อยครับ ยิ่งยื้อยิ่งเจ็บนะครับเจอสายล้มนี่ยิ่งยื้อยิ่งเจ็บแน่นอนนะครับส่วนถ้าเจอสายวีคนะฮะปล่อยเขาไปเลยครับปล่อยเขาไปเลยนะครับหรือนะฮะถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นแบบว่าค่าสายวิกด้วยนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นหมวกสงกรานต์ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจัดเซตแบบว่าไว้อาชานะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะตามมาที่หลังนะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะไปฆ่าสายวิกก็คือ เน้นหมวกสงกรานต์ด้วยก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือผมทำมาเพื่อ กัน เรียกว่ากันสายล้มดีกว่านะครับเพราะว่าเราเน้นมาดันคะแนนนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะจบวิกก็ปล่อยให้เขาจบไปนะครับเพราะว่าติดลบก็เต็มที่ก็คือสายวิกเนี่ยอยู่ประมาณเต็มที่เลย 4,000 อ่ะ 4,000 5,000 6,000 แค่นั้นนะครับผมก็ปล่อยเขาไปเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นตามใหม่2นาทีเนี่ยเราได้ 30,000 นะครับ เราอย่าไปหัวร้อนกับแบบเฮ้ยเราเจอไอรินแม่งจบเลยปล่อยเขาเลยครับปล่อยเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเรามาดันคะแนนนะครับสายเรามันสายดันคะแนนนะฮะสายดันนะเรามันสายดันนะครับผม โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม จุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า